โอ้ย
ขนาดว่าสั่งเหยียบเหยียบเหยียบได้บ่คันนี้
หัวสั่นหัวคอน
จะบอกว่าเหยียบเหยียบ
ขี่รถกันก็แม่นนั่นขี่ม้าโลด
ขี่มายังใครคนอีกจ้ะ
ขี่หมาใครกูเด้อ ยังโยกไปตามมันกระลับกระลับ
กระลับกระลับอันนี้ได้ใช่
อันนี้เขาจะยัง
เหยียบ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 
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปอกปายบัดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้ว ก็สิออกไปหาอันแนวกินแซ่บๆอีกพี่น้อง เจ๊แหล่สิพาไปซื้อ
ไปดิพี่น้องจะไปซื้อแตงโม
แม่น้องเหมยขับรถจ้า
ไปพี่น้อง
อยากกินแตงโมสุก เมื่อเช้านี่พาแล้วสองลูกเบิดเมื่อนั้นบ่มีซื้อมา บ่มีกับมีเวลาแม่บ่มีเวลาแน่พี่น้องแต่ว่า เรื่องอาหารการกินนี่ซื้อมาไว้ตลอดถึงว่าสิอยู่บ่อยู่ก็ตามเนาะอ่าน้ำอัดลม อาหารการกินก็สิหมูปลาทู แตงโมอิหยังก็ซื้อมาไว้ในตู้เขาเจ้า แต่เบิดแล้วก็สิเลยออกไปหาซื้อแตงโม แบบว่าเกี่ยวข้าวช่วงบ่ายนะแบบ สีอ่อนๆให้กับ ผ่าแตงโมหวานๆจังซี่ คือสิแซ่บนะ เจแหล่สิพาไปเอา
ข้าว
เพิ่นว่าสวนของป้าเพิ่นเองแต่ว่าเขาเก็บแล้ว
ข้าว
ตอนแรกว่าสิพาเด็กๆไปกินอยู่สวนพุ่นแหละ แต่เขาเจ้าเก็บเบิดแล้วเพราะว่า
ตาจะเกี่ยวเขาเขาจะเก็บ
อ่าป้าเพิ่นปลูกแตงโมเมื่อก่อนเจแหล่เพิ่นก็ปลูกแตงโมคือกันตั้งแต่ อ่าเลี้ยงคู่แฝดยังน้อย
กูแฝดบ่ทันได้เกิด
ปลูก แม่นบ่
กูแฝดบ่ทันได้เกิดน้องรักกันยังบ่ทันได้เกิดซ้ำ
ปลูก ปลูกแตงโมปลูกข้าวโพดแต่กี้เจแหล่เคยผ่านมาเบิดเนาะ แต่ว่านี่สิไปเอาแตงโมเขาเจ้าปิดไว้แล้วเขาเจ้าขายโยนแคมทาง ถนนทางไปกับ ซ้ำขี่
เรื่องเฮือพี่น้อง
อ่าบนดวงจันทร์นะโลด
บอกขี่ม้า
บนดวงจันทร์ดวงจันทร์ได้บอกนะ
ก็ขี่ม้า ขี่ม้ายังมีม่วนอยู่กระเลิบกระเลิบ
เมื่อย หัวสั่นหัวคอนอยู่
ตีนมันออกแต่กันหมดแล้วล่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ปนันเราสั่งเหยียบไว้ไว้มันเหยียบได้บ่
มันขี่บ่ไหวบ่ได้
อ๋อ
ขนาดขี่มอเตอร์ไซค์ยังแทบจะวิ่งมองลบมองหลีก
โอ้โห
คุ้มก็คุ้มแท้คุ้มว่าพี่น้องแต่พอเบิดอ่าหน้าฝนแล้ว ดินอันทางก็แห้งแต่ว่ามันเป็นหลุมบัดทีนี้
เป็นคน
แต่เขาเจ้ายังบ่ทันได้เฮ็ดยังบ่ทันได้อะไรใหม่อยู่พุ่นแหละแล้วเขา
แล้วเขาเขาก็อยากเกี่ยวเขาซะ
ไม่เฮ็ดบัดนี้ขี้ดินง่ายกุ่นๆคือเก่า
เขา
สรุปแล้วหน้าฝนกับหน้าแล้งก็พอปานกัน หน้าหน้าฝนผัดมันเปื้อน ขี้ตมเละตุ้มเป๊ะ หน้าแล้งผัดขี้ฝุ่น หลุมบัดนี้ อ้ยา
แล้วจังบ่อยากไปใช้นะอุ๊กโลด
เมื่อยน้ำขี่รถนี่เมื่อยเมื่อยเลย
เมื่อย
คันเข้าในเมืองก็ทำว่าจำเป็นนี่บ่อยากเข้า
เจ็บหลังเจ็บแอว
มันเมื่อย
อ่านี่
เมื่อยนำทาง แท้จริงอะจากบ้านเขาในเมืองก็บ่ได้ไกลเลย
นะ
เจ็ดกิโลแปดกิโล อันนี้บ่ได้เฮ็ดเอาที่พี่น้อง โอ้ยนั่งเนี่ย
บ่มีดาว
ถ้านั่งหลายคนเนี่ยก็หัวฟาดกันนะ
หัวก็ตกน้ำหู
เฮ็ดเอาได้ได้นั่งอยู่กับรถใหญ่กับแม่
เบิ่งแน่นี่ปล่อยลงเลงลงเลง
คิดแต่หัวน่ะ
สิมีความสุขแน่ก็บ่มี นั่งรถก็ซ้ำกับอัน
พวง
ขี่อิหยังอะรถ
เอาจุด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 
ท่านที่เราบดีเนี่ยก็จะได้หาเราเลยเนาะ
หลุมอีหลีหรอเด้
บ่อยากพัฒนาแล้ว
เบิ่งแน่หลุมนะพี่น้อง อันที่เห็นนั้นมีแต่หลุมเด้
หลีกได้ก็หลีกหลีกบ่ได้ก็
อือ
โดน
โตน
อืม ยา
บ่หลีกก็หลีกบ่ได้ดอกมันหลายตีนรอลงกลุ่มหนึ่งขึ้นกลุ่มหนึ่ง
รถมีสี่ล้อ มันสิไปหลีกจังได
ขนาดรถจักรสองล้อยังบ่มีหม่องลีอีก
อืม เดี๋ยวอันล้อหนึ่งตกหลุมเดี๋ยวล้อหนึ่งขึ้นล้อหนึ่งลง เฮ้ยเบิ่งแนวทางนะ
จ้ารถจักรสองล้อ
ประเทศลาวสิ่งที่แย่สุดคือถนนหนทางเลยพี่น้อง อย่างอื่นเขาเจ้าก็โอเคอยู่เนาะ รถลาเขาเจ้าก็มีอยู่แต่ทางมันบ่ดี สิซื้อรถเก๋งก็ซื้อบ่ได้เด้ รถเก๋งมันต่ำ เดี๋ยวมันสิติดพื้นรถ
ไป
ตูนคุ้ม
เนาะ
บ่ได้
กับค่ากึกเลยนะ
มันขี่ได้เฉพาะรถสูงๆคือรถกระบะจังซี่นะขี่ได้ รถเตี้ยๆหรือว่า ต่ำๆนี่ขี่บ่ได้รถเตี้ยรถต่ำเนี่ย รถเก๋งยาก เพราะฉะนั้นแถวบ้านสิเขาสิบ่ค่อยซื้อรถเก๋งกัน เพราะทางมันบ่ดีคือในเมืองน่ะคืออยู่ ไปไสมาไสก็สะดวก ในเมืองก็มีเส้นทางหลักเส้นเดียวหั้นแหล้ว เมืองแนถนน นะจ๊ะอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่ากัดสิ้นแล้ว สิ้นกับถนนทางแต่ก็บ่ไหว ออกออกจากบ้านที่ใดกับเกือบตาย ค่ำมืด
ทำมือ
คันไปในเมืองก็มืด
แต่ถ้าแค่ไปก็บ่ได้ไกลบ่
บ่ได้ไกลแต่ว่ามัน มันเสียเวลานะมัน
ค่ะ
ถนนหนทาง นี่เป็นหลุมอย่างสิ มันแห้งก็ไปยากฝนตกก็ไปยาก
เยอะแยะเยอะแยะ
รถมันอ่า ตีนมันควัดเนาะเป็นหลุมเป็นหลุมอย่างนี้ หน้าแล้งก็ประมาณนี้แหละถึงสิเฮ็ดใหม่ก็เป็นคลื่นคือเก่า
เอียง เอียง
กับไอ้อีอันเจเนีย
ถ้าหลายคนที่เคยมาอันเที่ยวฟังลาวก็สิฮู้เนาะท่านไปแถวอันเขตนอกเมืองหรือว่าต่างจังหวัด ว่าถนนหนทางเป็นจังได อันนี้ถือว่าโอเคดีแล้ว ยังซ้ำนี่ อายา ดูท้องฟ้าพี่น้อง โล่งโปร่ง
เริ่มเป็นคุ้มแล้ว
แต่ว่าลมแห้งเด้ ลมหนาวสองสามมื้อแล้ว อายา ไอ้ตรงนี้เขาเกตใหม่เด้อนี่ กะซี่คล้ายๆแน่คุ้มกะสิบ่ค่อยหลาย หน้าเขาอยู่นี่บ่
เนี่ยน่าจะสิ
นี่แหละนะไปสิเหลือเดี๋ยวลงไปเชียงจุ่มๆลงไปนี่
อืม เออ แตงโมอยู่ใส่
ได้เงินดินเอา
ดินตะพุ
อืม
มาตามหาแตงโมท่านผู้ชม
ก็หนา
เออเด็ดแตงโมนะ
ไปเยอะไป
มาซื้อแตงโม อ่าญาติพี่น้องเจแหล่พี่น้อง พี่สาวของผัวเพิ่น จอดใส่คือเขาเนี่ยละวะ
เดี๋ยว
ฮะ
นี่แหละที่จอดไม่เดินนี่
นี่ไงแตงโมขายตรงนี้
หน่วยเตะโง่ <laughs> แต่หัว
บ่เป็นป้ายมันบอก
อีหนุ่ยมาขายหน่วยละบาทก็น่ะ
จอด ป้าเจแหล่เพิ่นปลูกหมกโม และขายข้างทาง เดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่ อุตส่าห์เอารถมาเอาจบดีมันมีแต่หน่วยน้อยๆ ไม่ใช่แล้วแม่ค้าขายแตงโมนะ ว่าสิให้เจแหล่พาไปกินอยู่สวนอยู่เพิ่นว่าเก็บมาเบิดแล้ว หน่วยน้อยก็สามพัน
ขายหน่วยละสามสิบโลมันก็คือ
ลูกละสองหมื่นกีบพี่น้อง
แน่ๆๆนะ
ลูกละสองหมื่นจ้าลูกละสองหมื่นกีบ
กินมาเบิ้ลเลย
อันนี้หน่วยเท่าไหร่สะเนี่ย หมื่นห้า อันนี้สองหมื่น
อันนี้น้อยขายหน่วยเสียหน่วยละ
อันนี้ได้ซะ หนึ่งหมื่น
นี่ก็
หนึ่งหมื่นกีบ
นี่นี่น้อยๆอะไร
อันนี้สามหน่วย
อันนี้สามหน่วยบ่
หนึ่งหมื่นกีบ
มันขายสามหน่วยสี่พันบ่
โอ้ยมันสุกอยู่บ่แหละนั่น
เออ
และและ
เออมองมองมอง
และ และเจ้าเอามีดดิพามึงนู่นนี่นี่มีด พี่น้องเมื่อหาซ้ำกับปั้น มันสุกบ่แหละนะ บ่สุกมันปลายโพด คันอันนี้น่ะคือสิสุกอยู่เดะข้อยว่า
ก้อยน่ะกระซุกอยู่
โอ้ยสุกอยู่เดะเนาะ อันหน่วยละจักพันอันหน่วยละพันกีบ
หาหน่วยสิบ หาเจ้าหน่วยหาพัน
เจ้าหน่วยเอา
เจ้าหน่วยหาพัน
สามเลยสองพันให้บาทนะนะหามาซื้อ แค่ซื้อเป็นพันเหรอ
อันนี้น้อยนี่นะ
เออ
สามหน่วย
เอามามาหันเขาเก็บไปจนเบิดแล้วเก็บมา
อันหน่วยเท่าไหร่เนี่ยเราขาย สามหน่วย
สามหน่วยสิบคือว่า
เบิดเลยอยู่ชวนนะ
เบิดแล้ว
เอาไปดีได้ค่ะ
ของคดีผู้อื่นเขาสิเก็บเขาสิเขาสิมาเอาพอค่ะเขามาเอา
เออเขามองชวน
อ่า
เขาหาอะไรไปอ่ะ
เขามาสวนบ่
ไปลาด
อืม มักโมจอมพันน่ะนะ
เอาผางดูแหละ
อืม
อันนี้คือสิสุกอยู่แล้ว
แล้วแล้วเกี่ยวกัน
ใส่
เออสุกผ่าเครื่องดู
ถูก
เนาะ สุก
ปลากินแล้วแม่มันได้กระโตกมันเหรอ
ต้องซีมเบิดซุหน่วยก่อนเออมันแดงคักอยู่เด้ เออ
งาม
ข้อยซื้อเมื่อหน่วยน้อยแล้ว
เจแหละ
เจ๊แหล่มาเหมาหกโม
เออ
เราสวนเอารถมาคักแน่
ว่าแล้วว่าให้มาเอาก็มาแก้ปุ่มรถอันนิโวมาแก้ข้างแน่ แม่จะไปใส่กระป๋อง
เขาถ้าได้กินเขา
พากี่ เขา
<laughs>
ไว้
ก็เก๊กฮวย
มันสิขาดได้บ่ น้ำเก๊กฮวยสิขาดได้บ่
อันเนี้ยลูกก็หนึ่งหมื่น หมื่นห้าสองหมื่น นี่ แต่จริงกับลูกมันก็บ่ค่อยหลุดกันปานใดเด้
อ่า
เออการลื่นๆกันไป
เขาหญ้าบ่ทันแล้วบ่
อันนี้สามหน่วยซะบ่
สามหมื่นสิบพัน
สามหน่วยหนึ่งหมื่นกีบพี่น้อง
มันมาชุก ว่าฮาเลมเกี่ยว
ของแพ้ใช่เลยนะ
สามลูกยี่สิบประมาณนั้นน่ะ
ไม่ได้
ลูกละเจ็ดบาท
หลาย
อันนี้ลูกละสิบบาท ลูกละสิบห้าบ่
ซีมซีมยังไง
เอาสิได้นั่งผ้ากินเบิดจังเมื่อบัดนี้
อ้าว
เรียกกระตุกนี่
ผ้ากินอิ่มจังเมื่อ
มัน
อ่า
ที่บริเกี่ยวกับเกี่ยวหน้าไม่น่า
อันนั้น
ว่าแล้วกินอิ่มจังเมื่อ
ยังยังยัง
มันเป็นหมากป่ายมันพี่น้องนี่นะ หมากป่ายมัน
เจ้าเกี่ยวกับหลายคน
หลายคนจะพากันลังเตืออู้พุ่น
หลายจังเลย
อืม แต่ว่าหน่วยน้อยสุกคัก
นี่นี่นี่ละสัก
น้ำปล่อยน้ำปั้นขึ้นนี่
นี่ขาวขาวอะไรขาวขาวนี่
เดี๋ยวจะชิมดู มันหวานบ่
เอาเอาได้ร้ายด้วยล่ะ
คันบ่หวานแล้วบ่ซื้อ
ดีใจว่าเจียนขี่รถมาซื้อของประวันเราไปซื้อ
ว่าสิได้ซื้อน้ำตาลมาไว้เท่านั้นแหล้วบาดนี้จำลองน้ำตาลเมื่อวานนะว่า
หาจำบ่จะได้มันสุกแล้วก็จำเอา
เจ้าก็ต้มน้ำตาลแล้วก็มาสีดลงในหน่วยมันนี่ดิ
อ่าหวานเจี๊ยบเลย
พอได้จับ
จะได้
แดงแป๊ด
อืม
ประวัน
เลยเนาะ
หวาน
แล้วก็จ
หวานอยู่ แต่หน่วยน้อยๆนี่ก็หวานเลยเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะชิมลงมา โอ้ยสิแซ่บแพงหิวมะโค
ดัง ดังหูผ้าหูผ้า
หัวหน้าหิวมะโม
โพดโพ
เด้น่ะปาดมันตัวมันออกลายขาวๆบางทีมันคน
หมากน้อยก็ยังก็ยังหวานหมากใหญ่สิหวานทำไหนสิ
นี่ ถ่ายถ่าย นี่
มันออกลายขาวๆเนี่ยมัน
ปะ
เขาเลือกในแรงโมนะ
ถามผู้เจ้าแล้วกัน
เขาบอกว่าตาห่างๆพี่น้อง
เออต่างห้าง
กันตาห่างๆมันคือสุกเขาว่า
มันสักน้ำนี่อะไรอะไร
ครับครับ
โอ้
อันนี้หน่วยน้อย
หลายมือไปทุกก็ปิดบ้านเลยเนาะ
ฮะ
เขาก็ปิดวันนี่
อันนั้นอันนั้นธรรมดามันสามสี่มื้อ
ขึ้นกัน
มันจุกอยู่ป่าเนี่ย
ฮะตัวซุกตัวโอ้ยซุกข้างมาได้ทันได้
เด่นหนวดนิดหน่อยนะหมดครับนะ
อันนี้นะหังกับปิดใหม่ขวัญยัง
นั่นหนวดน้อย
มันมัน
หวานเหี่ยวซ้ำ
นั่นนั่นเด้คันห้าบ่ปิดให้มันเน่า
แม่น
รถเด้อมึงเล่นออกไป
โอ้ยเดี๋ยวแล้ว
ถ้าเอาปิดไปเฮิงๆนะมันสิมันสิสุกเนาะ คันขวัญเหี่ยวๆน่ะคือสุก
เด่น
อันนี้แล้วหังกับปิดได้ขวัญมันยังไง
นี่แหละท้องหมากนะครับ
ลองเลย
มาเป็นปิ
บ่บ่ร้องกับยาบางนั้นนะพวกนี้ก็มีท้องหมาก
สองหมากได้
นี่แหละว่านั่นน่ะเออนั่นน่ะ
ทุกบอลเนี่ย
อ้าวขวัญมันเหี่ยวเลยเด้มันก็หมาแก่มัน
แม่นอยู่ขวัญมันเหี่ยว
ผ่านหัวใจเจ้าคุณเจ้าลงนะ
โอ้ยคือขาวแท้
มันซุกจะได้ทางในมันน่ะ
แม่นบ่
ลองปาดไปเลย
นั่นนี่สายบอกแล้ว
มันว่าอยากซุก
บอกโม่เฮิมนี่นั่น
เอาไปเนี่ย
ผู้ที่ตัดที่ว่า
พวกบอกโม่
มันก็เรื่องเปลี่ยนเรื่องของ
คนก็เลือกบ่เป็น
มันมักโมมันนะโอกาสปิดเลยมัน
บอบางหน่วยก็ที่มันปิดก่อนกับมันบกแก่อันเดียวมันก็บอกมันคือเก่า
แม่แต่มันก็บ่ได้ซุกมันก็บ่ได้เป็นบ้อมกันเฮ้ย
เอาไปเลือกเอาแหล่จะเอาจักหน่วย
ไม่ไหว
เลือกได้ที่หาสอบมาใส่ให้นี่
เอา
ได้กินข้าวเที่ยงทำได้เนี่ยนะ
ปาดยังไผกินข้าว
เกี่ยวเข่าบ่
พอได้เกี้ยวแบบว่าเครื่องมา
อืม
อันจริงกับเมื่อที่เขาอยู่กูบ่
ไป
อันจริงอ่ะ
มันมาแล้วมันมาเกี่ยวว่าเดี๋ยวนี้ได้เขาเลือกเลย
เจ้ารับไม่ใช่
มันกินเขา เขาก็มาจากเครื่อง ตัวนั่ง
โอ้ยสวนหน่วยน้อยก็ได้ความสุขครับ
นั่นนี่ก็ว่าอยู่เลย
ว่า
มือกล่องน้ำลายเหี่ยซะนะ
กล่องก็บ่ได้กินเนาะ เขากินให้บ้อง
ผู้ซื้อกล้องอดเอา
จะกินไร
กินอ่ะ
ใหญ่จ้ะคุณเนี่ยนะจะกินเลย
ไปเลือกเอาหน่วยใหญ่มั้ง
ได้
หน่วยใหญ่มันยัง
โอ้ยหน่วยใหญ่แล้วไม่ได้หรอก เอาหน่วยน้อยดีกว่า
ยันบ่สุก
พอดีค่ะ
กับหน่วยน้อยๆน้ำหวาน
เนาะ
สรุปมันสุกอยู่บ่ซุ่มนี่
เอาเลือกเอาด้วยน้อยๆนะป้อง
อ้าว
สรุปมันสุกอยู่บ่ซุ่มหน่วยใหญ่เนี่ย
ซุกไปแหละ
โอ้ย ก็เลือกเอาค่ะ
มันบ่ชุกกะเฮากะ
เออ
รถที่สองแล้วนี่รถแรกรถไปแล้วรถที่สอง
เออรถที่สองบ่
เออ
ตัวพ่อจะมีแต่หน่วยน้อย
เอามาเริ่มแรกแล้วบัดละหาเขามายกเอา
รถที่สามมันก็ได้ลงทำนะรถ
เขามาเอาค่าส่วนเขาให้ไรไปไหน
บอกเขามาเอาแล้วนี่แหละเก็บมาแล้วกะ
อัน
อืม
เขามายกไปขายบัดละหา
อันนี้หน่วยใหญ่มัน ลูกละสองหมื่นกีบ
อ่ะ
โอ้ปีที่แล้ว
เดี๋ยวจะก็เลือกเบิ่งตีนนะหนู
ประมาณสามสิบกว่าบาท
ปีที่แล้วมันยังเยอะขนาด
เนี่ย
หาที่พันยังได้ขายเนาะ
สาสิบสี่นี่มันลายเท้านี่
ถ้ามันหมากใหญ่มันก็ได้แพง
ข้างล่างนี่
เมื่อหาสิบบาทปีที่แล้วปีนี้บ่ใหญ่
เออ
เออนี่ขอว่ามันชุกมา
โม
สุกบ่
ทุบเบิ่งหัวหน้า
สิบห้าเบิดสุหน่วยใช่บ่
อ่ะ จะได้บ่ซุกเฮาก็บ่เอาน่ะ
ส่งสิสุกอยู่ดอก
ซุกบ่
อุ้ยเลือกเลือกเอาหน่วยกลางเห็นจังได้หลายลูก
เอาหน่อยได้เอาตัวนี้นี่บ่เอาตัวนี้เอาตัวนั้น
ตัวน้อยนะนี่
บ่พอดีผ่าเนาะ
เมา ไม่ใส่แล้ว
มากเลยนะ
แต่มันสุกบ่สุก
บ่ชุกเฮากะบัดนี้มื้อเฮาขึ้นมามื้อหน้าเฮาก็แก่ขึ้นมา
นี่เฮ้ย หน่วยเหลื่อมๆนั่นเฮ้ยนะ
ไป
หน่วยเหลื่อมๆนั่น
นี่ นี่
นี่นี่หน่วยเหลื่อมๆนี่อ่ะ
อ่ะนี่นะเป็นตะซุกก็ดีนะมาเลย
อืมเป็นตาสุก
บ่ทุกต้องเอา
สุกอดผากมาแล้วบ่เห็นสุก
หนึ่งบ่ปาดหนึ่งไอ้ตัวลายเท้านี่บ่ชุกบ่นี่นะ
นี่มักหนากะอาบน้าได้ตัวนี้
บ่มันมันบ่ได้นาดอก
โมขาวอ่ะ
มาหาลาย
สิได้ไปเอาหมกน้อยจังสุก
เอาอีกเลย
เราสนใจมาก
นี่ว่ามาก
เอา
น้อยนะ
น้อย
พ่อเพิ่นพาเบิ่งหมากแรกกระชุกเลยเนาะ
เออ
พี่นางสิพาเบิ่งอีกนี่
คำมันบ่ชุกสิเฮ็ดได้บ่น่ะ
คันบ่สุกก็สิส่งคืน
อื
เอาสิลองพาเบิ่งอีกหน่วย
ม
อันนี้หน่วยนี่เห็นบ่บอกแล้วมันบ่ อันนั้นควันมันเหี่ยวแต่มันบ่อยากสุก
สิบวันเนี่ยเนาะ
อันนี้หน่วยใหญ่พี่น้องหน่วยละสองหมื่น
ก็ได้อยากได้กับประมาณสามสี่หมื่นมาเอาเราได้กันเกินมาอาจจะเบิด
สามสิบกว่าบาท
ชุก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 สุกคักสุกคัก
สุกในใส่มันคือ สุกบ่
ค่ะ
สุกกับสิบซีมเบิดซุหน่วยนี่
เอาลงไป
เออโอเคอยู่
อืม
สุกอยู่
สุก ซีมเบิดซุหน่วยพี่น้องจะได้สุกเก่า
ไป แซ่บกินบ่แซ่บก็กินบ่ ต้องใส่หน่อยน้ำบ่
บ่หวานทำหน่วยหน่อยนี่ครับ
บ่ทานหน่อยหน่อย
บ่บ้านทำไมน้องคนนี้
ตัวนี้นะหวาน
แม่น
อืม
อันนี้มันออกส้มๆ
เอามันทางกระปิดเด้
ทุกครั้งแท้นะต้องไปยืมมาซื้อ
มันทางกระปิดเด้
ตัวนี้มันสุกคักแล้วนะ
มันยังชื่นอยู่โม่นะ
หวาน
ตัวนี้จนมันอยากอันนั้นแล้วพยายามมัน ใจมันอยากตกเลย
ชุกแล้วมัน
กินเข้าไปหัวหน้า จะได้โตเร็ว
อย่าด่ามากพี่น้อง อันนี้คือจ่ายเงินซื้อหมด จะเหมาเลือกเอา จะแหล่เลือกเอา
บ่บ่หมักน้อยๆนี่อีกมาจับอีกแล้วหมักน้อยๆอืม
ตัวน้อยมันสุกได้ อันหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งแล้วอันนั้นเดี๋ยวสักมันสุกก็สิเอาอยู่อันนั้นก็
จุกเลือกเอา
หน่วยนี่เนาะ
สิปาดเบิ่งอีกก่อน
ป่าเดี๋ยวตัดตัดเข้าไปตัดเข้าไป
มันสุกอยู่อันนี้นะ
แต่พอทุกข์นะ พอทุกข์ไปก็ได้
มาเลือกเลยแม่ป่า
ลายมันลายอ่อนอยู่มันทันได้ลายมือ
เอามาเลือก
อืมมาเลือกอีก
เอากระสอบมาใส่โลด
ไปชอบ
มาหอดที่แล้วก็สิเอาหลายๆนะ
ไปก็
เริ่มเหลื่อมนั่นเฮ้ย
เลือกดูได้คนละเลือก
หน่วยเหลื่อมเหลื่อมนั่นเออ
เหลื่อมๆเนี่ยนี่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 คอย
นี่นี่
อ่ะ
ว่ามันซุกนี่นี่นี่
นี่
เออนี่เหลื่อมเหลื่อมนะ
เอาใส่กระสอบไปคอยแล้วเลือกใส่กระสอบ
นี่นี่
อันนี้ก็สุกแล้วนี่
ซุก
ไปได้
เออเหลื่อมเหลื่อมน้ำปลาแหล่นะนั่นน่ะหน่วยนะเฮ้ย
แม่ น้อย
ก็สอบมาให้ไม่ได้
นั่นเออนะฮะตะเทิงนะ
กูแม่นเขาบ่ายดูไหมน้อย
เอาอีกเลย
ให้บายดูเลย
บายดูแล้วมันเหลื่อมบ่
บ่ายดูแล้วมัน มันหลอนดิเฮ้ย
หาว่า
แต่ต้องคนแล้วบอกกันคนก็เข้าบายดูเรื่องว่า
เอากระสอบมาใส่
โอ้ยเลย
กันบ่มีผู้ได้บายและ
เอาบไดถือกระสอบ
มีอยู่หลังรถ
กาห้องเขาบอก
มีบ่อยู่หลังรถ
มี
บายแล้วก็นั่นน่ะให้คนบายดูเด้อ
ผัก
แตงโมมันจังสิสุก เอ๊ะแต่ละก็สุกแต่ว่ามันบ่แข็ง
นี่ นี่ เจ้าหวยเนาะเขาบอก
โอ้ยเสียกับเบิ่งเป็นตาสุกกับบ่สุก
ยาเราไปในนั้น แต่ยาเราเนี่ยภาษา คนมาเลยของ
แต่หมกโมยังปิดใหม่ขวัญยังอันนั้นอยู่เนาะขวัญยังบ้านแห้งมันก็เลยบ่ค่อย ปานใดเนาะ
นี่อะไรเนาะเนี่ย
หน่วยใหญ่ก็ ก็ก็สุกอยู่
ฉันไม่จากแนวเลือกน่ะ
เอาจ่ายจ่ายของเฮาเท่าไหร่ สะเฉพาะของบ่หมีน่ะแสนห้าหมื่น
เดือนหาหมื่นกี่พี่น้อง
อันนี้ใบละห้าห้าแสนห้าหมื่น
แม่นแล้วเนาะสองแสน
ใบละห้าหมื่น แสนห้าหมื่น
แม่ง
ของเจแหล่เจ้าจักแสน
แปลก
ของเจแหล่เอาฟรี
เป็นสาหัส
จ่ายนะจ๊ะ ไปไป
เอาเอาออกมาได้
กระสอบมักโมพี่น้องบ่ได้แค่นี้เด้ อยู่นอก สามกระสอบ
ได้ปอนเขาได้ลูก
เอาเข้าในเด้อรถมันเต้น
แต่ว่าเขายังบอกเขาไว้บอกออกไว้นอกได้เดี๋ยว
โอ้ยบริค่ายยังข้ามงูกับบินชมกับบิน เออปอนทันละ เอาลงพื้นนี่
เอาลงพื้นน้ำ
แล้วต้องมาผมกินหมูโม่แล้ว
กระสอบที่สอง
ท่านบ่ฟ้าวแล้วบ่ท่านเมื่อสักสามโมงเบิด
มา ไปเอามาอีกกระสอบหนึ่ง กระสอบที่สาม เมื่อละบ่ มักโมป้าเจแหล่เนาะ พี่สาวอัน พ่อคู่แฝด นี่ กระสอบหนึ่งสองสาม ของบ่มีหมดไปอ่าสองกระสอบเนาะ แสนห้าหมื่นกีบ ของเจแหล่นะ ฟรีแม่นบ่เจแหล่
จ้า
ของป้าเพิ่นเอาให้ หลายหน่วยอยู่ อ่ะนั่ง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  หลังจากที่ได้มักโมกับเมื่อแล้วพี่น้อง ได้หลายกระสอบอยู่พุ่น
น่ะเห็นว่าสองโมงครึ่งสิบ่ว่าสามโมงก็เนื่อนจะใช้สองโมงครึ่ง
สามกระสอบ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศด้วยเพียงเท่านี้นะพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจ ซื้อมาแตงโมเมื่อให้อ่าทีมงานเกี่ยวข้าวกินสามกระสอบ
เปรียบเทียบ
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
สบายดี